สวัสดีครับครัวง่ายๆของนาย Tomjoke นะครับ วันนี้โจ๊กมีวิธีการทำน้ำตาลเคี่ยวสำหรับทำน้ำยำรสชาติแซ่บๆง่ายๆมาแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากส่วนผสมกันก่อนเลยครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นน้ำตาลมะพร้าวนะครับ นี่นะครับ น้ำสะอาดครับ น้ำมะขามเปียก เกลือป่นนะครับ แล้วก็น้ำปลาครับ มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม อันดับแรกนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปในหม้อที่เราจะนำไปตั้งไฟนะครับ แต่ยังไม่ต้องตั้งไฟนะครับ ตรงนี้นะครับ ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับ น้ำปลาครับผม ใส่ลงไปได้เลยนะครับ เกลือป่น แล้วก็ตบท้ายด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ นี่ครับเราใส่ทุกอย่างลงไปพร้อมกันเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับนำขึ้นไปตั้งไฟนะครับ โดยใช้ไฟอ่อนๆนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องคนนะครับสำหรับโจ๊กก็คือตั้งไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆจนมันละลายเองนะครับ นี่นะครับไปเรื่อยๆนะครับ จนละลายประมาณนี้นะครับ ความหนืดแล้วแต่ชอบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องนำไปปั่นต่ออีกรอบหนึ่งอยู่ดีนะครับ นี่นะครับ โจ๊กจะใช้ความหนืดประมาณนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นลงนะครับ น้ำตาลเคี่ยวเนี่ยมันจะหนืดลงไปกว่าเดิมนะครับ จากนั้นปิดไฟครับผมแล้วก็ทิ้งไว้จนกว่าน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เย็นสนิทนะครับ จากนั้นนะครับนำลงเครื่องปั่นได้เลยครับ อ่าเป็นเครื่องปั่นสมูทตี้ทั่วๆไปนี้ก็ได้ครับ เราจะใช้เวลาปั่นประมาณหนึ่งนาทีถึงหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ทยอยปั่นไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าน้ำตาลเราจะขึ้นฟูนะครับ วิธีนี้จะทำให้เวลาที่เรานำไปเก็บแช่ตู้เย็นไว้นะครับ มันจะไม่ตกตะกอนนะครับ นี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ สังเกตว่าสีสันจะเปลี่ยนไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำไปใส่ในภาชนะที่เราจะเก็บ ถ้าเราจะเก็บไว้ใช้วันหลังนะครับ แต่ถ้าจะใช้เลยก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับโจ๊กจะใส่โหลแก้วนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานแช่เย็นได้นะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราต้องทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ปิดฝานะครับ แล้วก็นำไปแช่เย็นเก็บไว้ใช้ในครั้งต่อไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำตาลเคี่ยวสำหรับทำยำง่ายๆในแบบของนาย Tomjoke นะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากลองทำก็อัตราส่วนนะครับจะขึ้นให้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับ เลื่อนไปดูด้านล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับโจ๊กจะมีเมนูยำมาฝากนะครับ จากน้ำตาลเคี่ยวสูตรนี้นะครับ รอติดตามชมกันนะครับ วันนี้โจ๊กต้องขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ